สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Sun YoCh Channel นะฮะเกมที่คุณรับชมนี้คือเกม GTA Vice City นะฮะไปเลย อ้าว เอาเดินขวางทางโอ้ ภารกิจนี้ก็ ผ่านมา part เมื่อกี้วะ ผ่านเพิ่ง part ที่2ฮะ โอเค ไปดูกันโอ้ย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 รีบลงครับรีบลงเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงจะขึ้นทำไมเหรอวะจะ อ้าวเฮ้ยไม่ตาย <laughs> ไม่ตาย บ้า อะไรมองหน้าไอสัตว์ไปละ ทำอะไรเจ็ดกัน โอ้ย ไม่มีซับให้กูอ่านวะ ก็แบบนี้มันจะไม่มีซับนะฮะก็ดูกันไปนะเดี๋ยวปิดไมค์รอก่อน มาฮะเมื่อกี้ก็คุยเฮียอะไรกันไม่รู้อ่ะ <coughs> มาฮะขี่รถ เขาเรียกรถเหรอ รีป๊อปอ๋อรีป๊อป โอ้ยโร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 ย ไปฮะ เฮ้ยเจ๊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  นี่ไม่ได้แดกกูหรอก เราจะไปหาใครว่าจำไม่ได้ อุ้ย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 นี่ จะไปดิจิตอลแม่งเลยแล้วกันนะฮะ ว่าไง ก็ดูคลิปไปนะฮะ บ๊ายบาย ไม่ดูแล้ว ใช้เวลา เฮ้ย ไปสินี่แท็กซี่แหละขึ้นแท็กซี่ไปนะฮะ ไปหาเชฟนะฮะโอเค ตรงจุดที่ mark สีเหลืองไว้นะฮะ โอเคไปหาอะไรเชฟวะ ทำไมเกี่ยวกับเชฟวะ ไปดูกันฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตืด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 ไปเลย ตรงไหนวะ ตรงนี้มั้งเดี๋ยวจอดตรงนี้กัน โอเค ไปดูดิอ๋อ
ของไอ้กุ๊กนั่น200บ่
อ้าว
ของนาวี
อ้าวเอ้ยไอ้เหี้ยต่อยกูทำไมเนี่ย โทรศัพท์กูคืนมานะอุ้ยเหี้ยเฮ้ยเลือดเหลือสองอะ
เขียนบอกอยู่ตัวละผู้ใดจ่าย
อ้าวชิบหายแล้วเลือดเหลือสองเอ้ยเออสอง โอ้ตอนนั้นลืมเพิ่มเลือดนะฮะที่ถูกระเบิดไปนะฮะ พูดที่อะไรไม่รู้ รีเลยแล้วกันนะฮะ ตามกูมา กูไปละโอ้ กูไปแล้ว
ประกอบบ่ทันได้จ่าย
โอเค
จ่าย
รอก่อนรอก่อน ขึ้นมาเออ พาไปตรง ไหนวะตรงร้านปืนนะ ยังไง ไปร้านปืนนะฮะไปร้านปืนไปร้านปืน โอเคไป
ซื้อน้ำพยาบาลแล้วซื้อน้ำน้ำมันเตี๋ย
โอ้ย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 เอ้า แค่นี้กูขับรถไม่ได้เหรอวะกูจะไปสอบใบขับขี่ได้ไงวะโอ้ย แค่ในเกมยังขับไม่ได้เลย ชิบหายละ โอ้ย
ไปถือตัวละ10
โอ้ยไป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  ไปเลยไปเลย อุ้ย อะไรวะ ขับรถนี่เนี่ย
ขาดทุนจักบาท
ไปละ จอด ไปตรง สีชมพูมาร์กไว้นะฮะแล้วก็สามารถเลือกปืนได้นะฮะถ้าก็จะกดซื้อปืนก็กดชิปนะฮะ ถ้าจะออกก็กด F ไม่ก็ Enter นะฮะมันจะมีหลายปืนนะฮะแล้วแต่จะเลือกเลย เราไม่ซื้อฮะแล้วก็เล่นไปตามปืนที่ให้มาแล้วกัน โอเค กลับไปทางเดิม ไปนะ แป๊บ ตรงไหนอ๋อตรงนี้ ไปฮะ จึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย ไป จึ๊บจอด จบภารกิจ mission ที่2นะฮะ โอเค แล้วก็ขอไปละ ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับเอ้ยจะไปไหนมึงจะไปไหนเดี๋ยวใครเก่าแถวนี้ใครเก่าวะ ไอ้ตำรวจมึงมานี่มึงมานี่ดิโอ้ โอ้ ไปละไปสบายแล้วสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กันเยอะๆนะครับ